หรือมันยุบ ยุบใช่ไหม แผ่วใช่ไหม เขายกสี่แล้วแรกเขาเลย ใช่ไหม คุณมีรายการแล้วนะ เดือนหน้านะ สิ้นเดือนหน้าแพ้ก็จัดชนะก็จัดจัดทุกเดือน มึงมีเงินเดือนทุกเดือนโอเคไหมต่อยเข็มเพชรร้อยยี่สิบสาม
ต่อยใครนะครับต่อยใครนะ
เข็มเพชรเข็มเพชร
ผู้พันม่วงร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสาม
ที่พูดไอ้ม่วงร้อยยี่สิบสามปอนด์ นะเดือนหน้านะโอเคไม่เป็นไรเพื่อนเอาใหม่
จะพูดอะไรกับเสี่ยโบ๊ทบ้างครับ
เอาใหม่นะเพื่อนนะเพื่อนอย่าท้อเพื่อนอย่าท้อนะเพื่อน ต่อยไปเรื่อยๆมีเงินเดือนทุกเดือนโอเค
พูดอะไรกับเสี่ยโบ๊ทหน่อยพี่
ก็ขอบคุณครับที่พ่วงรายการครับผม ครับผมขอบคุณมากๆครับ
ไม่เป็นไรครับ
อันนี้เพื่อนกันเนาะ
เพื่อนกันเพื่อนผมเพื่อนผมไม่เพื่อนผม
ครับผม
มีรายการให้เพื่อนทุกเดือนเพื่อไม่มีตกล็อก
ครับ
สิ้นเดือนหน้าต่อยเข็มเพชร แพ้ก็จัดชนะก็จัดจัดทุกเดือน
เจอเข็มเพชรพี่มองเป็นยังไงบ้างเจอเข็มเพชรมองเป็นยังไงบ้าง
ก็
โอเคเนาะ
โอเคครับผม
เขาเขาหนักนะหนักนะ
ครับผม
แจ็คแจ็คไฟนี้เป็นไงบ้างแจ็คแจ็คไฟนี้เป็นไงบ้าง
สี่แรกกัน
ไฟนี้เป็นไงบ้างแจ็ค
อ่า
เดี๋ยวก็มาอีกกว่าจะนี้ก็มาอีก
ไปเสียปลายยกสี่ครับผมไปแลกกับน้องเขา
ตอนแรกก็มีลุ้นอยู่นะ
ใช่ครับ
เออ
ได้ครับผม
ครับผม
ครับผม
เป็นไปได้เนี่ย โอเคแจ็คฝากฝากแฟนคลับเราหน่อยติดตามหน่อย
ครับผม
ฝาก เอฟ ซี หน่อย
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับผม ก็วันนี้ผมทำเต็มที่แล้วครับครับผมขอโอกาสแก้ตัวใหม่ครับผม
เอาละครับผมเป็นกำลังใจให้กับแจ็คนะครับผมนี่ฮะ
ครับครับผมขอบคุณครับ
เสี่ยครับถามหน่อยครับเสี่ย เป็นไงบ้างครับวันนี้ดูเพื่อนต่อยแล้วเป็นไงบ้างเสี่ย
ต่อยดีมาก
ต่อยดีมาก
ผมอายุสามห้าเนี่ยผมไม่มีปัญญาต่อยแบบเนี้ย แล้วเขาต่อยแพ้ชนะเราไม่รู้ครับมันเป็นเรื่องเกมกีฬาแต่ว่าเขาทำหน้าที่ยกสี่เนี่ยเป็นยกแห่งปีเลยผมว่าต่อยกันโอ้โหแลกกันแบบ ถูกใจโปรโมเตอร์มาก แล้วก็เราเห็นแล้วว่าเออเขามีความพยายามแพ้ชนะมันเป็นเรื่องเล็กแต่ว่าอย่างน้อยเราป้อนรายการให้เขาต่อยทุกเดือนทุกเดือนเขามีรายได้แล้วเขาจะได้มีรายได้จากการชกมวยนะครับเนี่ยก่อนชกจริงๆแล้วเนี่ยผมตั้งไอ้คู่ให้เขาแล้วแต่ผมยังไม่ได้บอกเขา ตั้งไว้แล้วสิ้นเดือนหน้าครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับเสี่ย
ครับผม
เฮ้ยว่าไง
เพราะว่าโดนโดนโดน
เจ็บตั้งแต่กลาวีเจ็บแต่ไปตั้งแต่กลาวี
เจ็บตั้งแต่ไฟต่อยนาวีแล้ว
แต่ก็ยังแบบยังไม่หายขาดแล้ววันนี้โดนเตะขายกหนึ่งก็เจ็บอีก เพราะเจ็บสองข้างเลย แต่ก็อยู่ได้
เป็นไงบ้างครับผลงานน้องวันนี้ น้องเพชรยินดีนี่ไฟเนี่ยน้องเพชรยินดี
หัวใจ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 ดูอย่างนี้หัวใจครับมันก็จะค่อยๆทำขึ้นไปเราก็จะได้ไปเจอคนเก่งๆมากขึ้นมากขึ้นวันนี้ถือเป็นบททดสอบแล้วว่าเจอแบบสะท้านฟ้าอย่างนี้ไม่กลัวกล้าแลกกล้าบวกกล้าเปิดอาวุธ ไฟต่อไปก็ต้องขึ้นชั้นละหาคู่
ในชุด ในชุดที่ขึ้นชั้นมีชุดไหนบ้างครับ
ผมว่าต่อยกับพวกใกล้ๆแสนคนเลยพวกนี้ได้แล้วนะไฟต่อไปนะ ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยชุดประมาณอย่างเงี้ยผมว่าพอได้แล้วครับผม
เป็นไงแสนชนไหวไหม
ไหวหมดเราไม่รู้จักใครหรอกให้ต่อยเขาต่อย
พิกัดเท่าไหร่ดีที่สุดตอนนี้ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ อัดฉีดได้ไหม
เท่าไหร่
แปดหมื่น อ่ะพี่หนึ่งให้อีกสองหมื่นจะครบแสนไอ้โทรมาพูดถึงยกสี่หน่อยยกสี่ที่ลุยกันแบบสวัสดิ์แหลกอ่ะมันเป็นยังไง
ฮะขอยืมก่อนได้ไหม
ฮะ อ๋อเหรอ วันนี้ วันนี้เจอกับพี่แจ็คเป็นไงบ้างอ่ะพี่แจ็ค ฮะ เห็นเสี่ยโบ๊ทบอกว่าใครน่าเจอใครนะ แสนชนเอราวัณเหรอเป็นไงบ้าง ฮะ ไม่มีปัญหาใช่ไหม อ่ะ อายุเท่าไหร่แล้ว ฮะ จังหวัดไหน ฝากพี่น้องชาวนครหน่อยน้อง
เดี๋ยวไปดูนักชกมุมแดงก่อนนะครับเจ้าของผลงานสองร้อยไฟต์ครับชนะร้อยแปดสิบแพ้
โอเคน้องขอบคุณมากครับ
สี่ครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นักชกคนนี้ดีที่สุดในแผ่นดินไทยครับยอดมวยปี ห้าเก้าครับจากพะเยา